This video was brought to you by Stormberg, A Better Route Planner, Mr. Green, Kempower and Marcus Biel. สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่บ้านแล้วก็อันนี้นะคือ Tesla Model 3 Standard Range Plus จากจีนนะ แล้วก็คราวนี้นะเราจะทดลองดูว่า ตอนเราจอดรถนานเนี่ยมันจะแบตเตอรี่มันจะตกไปเยอะแค่ไหน เพราะว่าคราวนี้นะมันมี LFP แบตเตอรี่แล้วก็ผมได้อ่านนะว่า LFP แบตเตอรี่อ่ะมันจะมีเขาเรียก self discharge มากกว่าNCA ที่มันมี Cobalt แล้วก็ผมก็อยากจะรู้ว่าโอเคถ้าเราจอดนี่นานมันจะเป็นยังไง เพราะว่าข้างหลังนะรถสีแดงนั่นนะเป็น ID4 GTX เราจะขับไปเที่ยว ทางเหนือนะไป North Cape นะ เราไม่อยู่บ้าน 12 วันเลย แล้วก็ที่จริงเราจะไปมะรืนนี้ก็ ลองจอดนี่สัก 14-15 วันนะมั้ง แล้วก็ไม่ยุ่งมันเลยนะเราจะดูว่ามันจะตกเยอะแค่ไหนอะเปอร์เซ็นต์นะก็ นี่เราก็เตรียมเราจะจอดที่ถนนนี่เลยนะไม่จอดในโรงรถนะ แล้วก็ ผมก็ได้ชาร์จ แบตถึง 95% นะ วันนี้อุณหภูมิของแบตเตอรี่มันอยู่ที่ 33 องศาอู้ไม่รู้ว่ามันจะใช้ไฟฟ้า cool แบตเตอรี่มันทำยังไงยังไม่แน่ใจนะ แล้วก็เนี่ยในนี้ก็มันก็บอกว่า 95% แล้วก็ เราจะปิด เดี๋ยวถ้าเข้าไปในนี้นะ เราจะปิด mobile access โอเค เราต้องเขียน password ว่าเราจะปิดไว้ เพราะว่าเราจะได้ไม่ไปโดนใส่หรือว่าเราจะได้ไม่เข้าไปใน mobile ในเนี่ยแอป เพราะว่าตอนนี้เราอยากจะให้รถมันอยู่นิ่ง แล้วก็ไม่ปลุกมันให้มันหลับอะไรประมาณนั้นอ่ะ เราจะดูว่าแล้วก็เราไม่ใช้ Sentry Mode แล้วเราจะให้มันเหมือนกับว่ามันจะเข้าไปใน sleep mode power save mode แล้วก็เราก็อยากจะรู้ว่าแบตเตอรี่อ่ะมันจะ เขาเรียกอะไรนะมันจะ self discharge เยอะแค่ไหนนะก็เดี๋ยวเราต้องเขียน password แน่นอนแล้วก็ปล่อยให้รถอยู่อย่างนี้แล้วนะ โอเค วันนี้เป็นวันที่ 1 กรกฎาคมนะ แล้วก็แปลว่าเวลาผ่านไป 14 วันเป๊ะเลยนะ 14 วันกับ 2 ชั่วโมงประมาณนั้นนะ ก็ระหว่างนั้นนะ เราก็ได้ไปเที่ยวทางเหนือ แล้วก็เราไม่ได้แตะรถเลยนะ ไม่ได้ขับไปไหน แล้วก็ไม่เปิดแอป ไม่ได้รบกวนรถให้มันหลับตลอดเลยนะ นอกจากว่าผมเคยเห็นว่าบางทีนะ เซิร์ฟเวอร์ของ Tesla มันอาจจะ ปลุกรถแล้วก็บอกว่ามันมีอัปเดต ซอฟต์แวร์อัปเดตแต่ว่าไม่รู้ว่ามันเป็นคราวนี้ไหมแต่ว่าเนี่ยผมก็เพิ่งจะ unlock รถนะ เราต้องใช้บัตรอย่างเงี้ย แล้วก็ เดี๋ยวตอนนี้มันเปิดเฮ้ยทำไมบัตรมันเบี้ยวหน่อย ฮะอยู่ในกระเป๋ามันก็ กระเป๋าเงินเบี้ยวมั้ง แต่ว่าโอเค เนี่ยเดี๋ยวเราจะเช็คดูนะว่ามันเหลือเท่าไหร่ แล้วก็เราก็จะเอาOBD adapter เนี่ยใส่แล้วก็เช็คข้อมูลทุกอย่าง ตอนเรา อีก2อาทิตย์ก่อนนะมันเป็น 95%นะ จะดูว่ามันแบตเตอรี่มันตกเยอะแค่ไหนเนี่ย เออ89%แต่ว่าเมื่อกี้ที่เราเริ่มถ่ายนะ มันเป็น 89.7 นะ แล้วก็ระหว่างเรานั่งในรถนี่ มันก็ตกนิดหน่อย เพราะว่าผมได้ต้องถ่ายหลายช็อตกว่ามันจะได้ แต่ว่าแปลว่าเราใช้ 5%หรือว่ามันเสียไป 5%นะ ภายใน 14 วัน แล้วก็เรามี 49 จุดก็เกือบเกือบ 50 กิโลวัตต์ hour แล้วนะแล้วเนี่ย ถ้าเราลองเช็คดูนะว่า5%นะ แปลว่าต่อวันนี่ มันจะตก 0.35 ก็แปลว่า ประมาณทุก 3 วันมันจะตก 1%แล้วก็ 0.05 คูณ 50 กิโลวัตต์ hour วัน โอเค ที่ 14 วันนี้มันเสียไป 25ไอ้2.5 กิโลวัตต์ hour แล้วก็หาร 14 วันเป็น170 โอเค ถ้าคูณ 1,000 มันจะได้ไม่ ต่อวันนี่มันใช้มันเหมือนกับมันเสียไป 180 วัตต์ hour นะหรือว่าถ้าเป็นทหาร 24 ชั่วโมงนะก็เป็นเนี่ย 7 ประมาณ 7.5 วัตต์นะ 7.5 วัตต์นี่มันก็เป็นสัก หลอดไฟ LED ประมาณนั้นมันใช้ 7 วัตต์แล้วก็แปลว่ามันหายไปไหนอ่ะ ไฟฟ้าก็มันก็เป็น LFP แบตเตอรี่ที่ self discharge ส่วนหนึ่งนะ แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งคือเนี่ยที่ผมกะแล้วว่าทุกครั้งนะหรือว่าบ่อยมากแล้วถ้าเราจอดรถสักอาทิตย์2-3อาทิตย์นะ มันจะมีอัปเดต แล้วก็ผมก็ไม่รู้ว่ามันอาจจะ เซิร์ฟเวอร์มันอาจจะปลุกรถนะ บอกว่าเอ้ยเฮ้ยมีอัปเดตนะ รถมันก็ตื่นมาแล้วก็เออโอเคโอเคโอเคแล้วมันก็จะตื่นสักครึ่งชั่วโมงกว่ามันจะหลับอีกทีหนึ่งก็มันระหว่างนั้นมันก็จะใช้ไฟฟ้านิดหน่อยนะเหมือนตอนนี้เราเปิดรถแค่เปิดจอแล้วว่าปลุกรถแล้วมันก็ ใช้ไปสักครึ่งเปอร์เซ็นต์หรือว่า 0.4%นั่นนะระหว่างมัน รถมันยังตื่นอยู่นะก็อันนี้แต่ว่าอันนี้มันก็ทำยังไงไม่ได้หรอก มันก็ต้องเป็นอย่างนี้อยู่แล้วอะแต่ว่าก็กะแล้วว่า เนี่ยถ้าเราจะจอดนานนะ สมมุติว่าจะไปจอดที่สนามบินนะแล้วก็ไปเที่ยวอ่ะก็ ไม่รู้จะไปเที่ยวกี่อาทิตย์แต่ว่าสัก2-3อาทิตย์มันก็ ใช้หรือว่าแบตเตอรี่มันก็ตกสัก 5 6 7%แค่นั้นอ่ะมันก็ไม่ได้มีปัญหาใหญ่มากนะหรือว่าแต่ว่าถ้าเราจะสมมุติว่า 90 สมมติว่าเราชาร์จถึง 100%นะแล้วก็ <laughs> มันจะใช้จนถึง 10%ก็แปลว่าเราจะใช้ 90%นะถ้าเป็น 90หาร 0.30 เท่าไหร่นะ 35 ประมาณนั้นอ่ะ 257 กี่เดือนเนี่ย โอเค โอเค ก็แปลว่า ถ้าคุณ ต้องการจอดเทสลา นานนะ ก็มันก็คงจะจอดได้สัก 8 เดือนมั้ง <laughs> แต่ว่า ถ้าคุณจะจอดรถ 8 เดือนนี่นะคุณจะมีปัญหาอย่างอื่นนะรถเปื้อนหรือว่าเป็นอะไรไม่รู้นะแต่ว่า 12 โวลต์นะคันนี้นะเทสลารักษาดีมันไม่ใช่เหมือนคันอื่นนะถ้าเป็นแบรนด์อื่นนี่นะ ถ้าเราดับรถแล้วมันก็จะดับเลย บางทีถ้าเราจอดนานไปนี่ 12 โวลต์ต่ำไป แล้วก็กลับมาแล้วก็ เปิดรถไม่ได้อะไรมันไม่มี 12 โวลต์มันหมดนะ แต่คันนี้ที่มันใช้ไฟฟ้านิดหน่อยก็อาจจะเป็นเพราะมันปลุกรถแล้วก็เช็ค 12 โวลต์โอเคไหม ถ้าไม่โอเคก็ชาร์จ 12 โวลต์หน่อย แล้วก็ดับ แล้วมันก็ หลับอีกประมาณนั้นอ่ะ ก็ผมก็ว่าไม่เป็นปัญหาเลยเนี่ย ถ้าจะจอด ถ้าจริง ๆ จะจอดนานก็จอดนานก็ได้ไม่เป็นไรเลย แต่ว่าส่วนใหญ่ที่ผมพูดผมว่า ส่วนใหญ่เขาจะจอด2-3อาทิตย์ อาจจะ1เดือน เพื่อที่จะไปเที่ยวหรือว่าไปธุระแล้วก็1เดือนนี่ก็คุณก็ต้องรู้ว่า มันกำหนดมาว่าโอเค มันจะต้องเสียไปกี่เปอร์เซ็นต์ต่ออาทิตย์ ก็ถ้ารู้ประมาณนั้นก็ชาร์จเผื่อไว้นิดหน่อย หรือว่าถ้ามีโอกาสไปถึงสนามบินแล้วก็ชาร์จที่สนามบิน หรือว่าปล่อยให้มันชาร์จที่สนามบินก็ไม่เป็นปัญหาเลยนี่นะก็ผมก็ว่าข้อเสียของ LFP ที่มันมี เขาเรียก self discharge มันมีมากกว่า NCA แบตเตอรี่ ผมว่าไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่เลย เพราะว่าแบตเตอรี่มันใหญ่อยู่แล้ว แล้วก็เราก็ขับได้ไกล ก็ประมาณนั้นนะตอนนี้เราก็ได้ทดลองแล้วนะโอเค นั่นคงจะเป็นแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะ แล้วก็เราก็ปะกันใหม่ สวัสดีครับ